โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่กับเกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ดาวอังคารนะครับซึ่งท้องฟ้ามืดแต่ พื้นสว่างครับก็อยู่ดาวอังคารนะตอนนี้แล้วผมก็มีรถที่ดาวอังคารด้วยนะครับนั่นก็คือ คันนี้เองนะครับผมนี่เอาไว้ใช้งานส่วนตัวที่ดาวอังคารเลยนะครับเอาไว้บรรทุกของอะไรแบบเนี้ยเออมันจะบรรทุกของยังไงวะมันไม่ใช่กระบะนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่เอาไว้ขนแบบอ่าตู้คอนเทนเนอร์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วนกเหี้ยอะไรมันมาร้องข้างๆห้องกูวะเนี่ยทุกคนได้ยินปะ ช่างมั่งแล้วกันนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติจากดาวอังคารแล้วกัน <laughs> นี่นะครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะแต่งแบบธีมอวกาศนะครับ เห็นไง อวกาศอืมอวกาศนั่นแหละนะครับ <laughs> อวกาศก็อวกาศวะ ดูครับทุกคน อืม ถือว่า พอดูได้อยู่นะเออ พอดูได้อยู่พอดูได้ทุกคันแหละกูก็พูดอย่างนี้ทุกคัน อืมก็โดยรวมนะครับเป็นประมาณนี้แหละนะซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่แสนสดใสที่ดาวอังคารเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนที่ดาวอังคารกันนะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ขับรถไปหาเพื่อนที่ดาวอังคารอยู่นะครับ ก็เพื่อนผมก็จะอยู่บ้านนอกหน่อยนะดูดิเอออยู่นอกเมืองอะครับอืม คือผมก็อยู่ในเมืองไง <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยเออ นะเดี๋ยวเราไปพบปะผู้คนนอกเมืองกันนะครับโอ้คนเต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย เฮ้ยเขาจอดกันดีนะทำไมเซิร์ฟนี้จอดกันดีจังวะ ดูดิ <laughs> มีคนเดินมาดูเราด้วยวะมีคนเดินมาดูด้วยโอ้โหทำไมเซิร์ฟนี้คนแบบเป็นระเบียบกันจังเลยอ่ะชอบอ่ะ อะไรครับเนี่ยใครแบบมาเป็นคนจัดระเบียบวะเดี๋ยวผมไปหาที่จอดก่อน จอดตรงนี้แหละโอ้โหเดี๋ยวเราไปรีวิวรถของแต่ละคนกันดีกว่านะครับ แต่ละคันก็โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยแล้วเขาเป็นไหนหมดแล้วเนี่ยผมเข้ามาแล้วเขาหายกันไปเลยอะไรครับเนี่ยเราไปทำอะไรกันดีอะทุกคน เหมือนว่ากระบะเขาจะตามผมนะ ดูทรงกระบะเขาจะตามผมนะ <laughs> แล้วใครวิ่งตามวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า เซิร์ฟนี้มีคนรู้จักผมด้วย ก็ถือว่าดีเลย อย่าปั่นผมก็พอเดี๋ยวเราจะไปหา ทำอะไรสักอย่างโอ้ยสิบเก้าโลเลยเหรออย่างแรกเราจะต้อง ไปรับเทรลเลอร์ของเราก่อนเออแล้วกูจะไปยังไงแล้ว ชนแม่ง <laughs> ตัดหน้าใช่ไหมชนเลย เออเดี๋ยวเราจะไปรับเทรลเลอร์เราแล้วก็ออกเดินทางขับรถชิวๆกันเลยนะครับคลิปนี้นะเฮ้ยไม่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 ผมจะไม่ขับรถชิวๆผมจะแกล้งคนดีกว่าเออหาอะไรทำดีกว่าเราจะเลื้อนนะครับคลิปนี้เราจะเลื้อน เลื้อนเต็มบบ <laughs> เลื้อนเต็มบบ <laughs> ไปเราจะไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นแหละเราจะเลื้อนเต็มบบนะครับ นี่กระบะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน โอ้ เฮ้ยเสามึงทำอะไรจากอะไรเนี่ยเสาทำจากไวเบเนียมเหรอเออลืมบอกทุกคนไปนะครับว่าทำไมผมถึงแต่งสไตล์นี้นะก็เพราะว่าช่วงนี้ผมดูหนังมาเวลเยอะเกินไปหน่อยนะครับก็ชอบนะครับเห็นได้จากที่ผมพูดเมื่อกี้แหละนะเสาเป็นไวเบเนียมหรือเปล่าครับส่งตรงจากวากันดานะครับ อีบัมเป้ <laughs> อ่ะเราจะไปเลื่อนกันเลื่อนเต็มบบอ่ะ ทำไมต้องเหนือด้วยวะ เพราะมันไม่สะใจว่ะแค่กันแบบนี้มันไม่สะใจ มันต้องพุ่งชนเว้ย มันต้องพุ่งชน <laughs> โคตรเลื่อนเลย แล้วบอกจะมาดีๆอ่ะ หืม ตอนแรกบอกจะมาดีๆไม่ใช่เหรอ เออ <laughs> มีไงยกล้อหลังโชว์ไปหนึ่งทีเออ อะไรกันครับเนี่ยผมไม่อยากทำแบบนี้เลยอ่ะมันน่าอายอ่ะ ผมทำไม่ลงจริง จะออกไปแล้วได้ไหมขอขอละจะออกไปแล้ว จะออกไปแล้วครับ ถอยหน่อยครับ อืม <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมท้ายผมมันเป็นอย่างเงี้ยสั่นไม่หยุดละเป็นไรเนี่ยโอ้กลัวกลัวกลัว <laughs> กลัวกลัวสั่นไม่หยุดเลยกลัว What the fuck โอ้โห ทางมันไม่เอาละไม่เอาแล้วครับเราจะมาเลื่อนเต็มบกอ้าวแล้วคันนี้เป็นไรเนี่ยเราต้องช่วยเขามันไม่มีอะไรให้ผมทำเลยว่าเกมนี้มันน่าเบื่อ <laughs> จะชนรถเขาออกไปซะแล้วอ่ะ บอกแล้วเลื่อนเต็มระบบ ขออีกทีนึงได้ไหม อืม <laughs> อีกทีนึงอีกทีนึง ฮึบ อืม <laughs> เลื่อนเต็มระบบ อืม โอ้ ชนแทบไม่ไปอ่ะ ฮึบ อืมได้ไหม ไม่ได้อะไรมั้ง <laughs> เมื่อกี้คนแข่งกันอ่ะแล้วมันชนตูดผมเว้ยรอรอชนไหมชนโอ้ยแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้ลายอนิเมะโคตรสวยเลยโอ้ สวยจัดเลยอยากทำมั่งอ่ะ เออเขาทำกันยังไงวะให้มันเนียนขนาดนี้เนี่ย ดูตาดิตาหนึ่งอันใช้หก layer เลยมั้งน่ะ <laughs> ตาหนึ่งข้างนี่ใช้หก layer ได้เลยมั้งน่ะเออโคตรเปลืองอ่ะสุดยอดสุดยอดถึงคุณจะล็อกรถผมก็เอารถคุณไปได้อยู่ดี <laughs> ถึงคุณจะล็อกผมก็เอาไปได้อยู่ดีผมมีกุญแจผีครับมีใครให้ผมขโมยรถไหม อ้าว คันนี้โหรถโคตรแบบ <laughs> รถโคตรเลี่ยมทองอ่ะเออ รวยจัดเลย แล้วนี่เขาทำอะไรกันฮะ โอ้โหรถสปูนลายสปูนโคตรสวยอ่ะ อุ้ย ไอ เจ็ดห้องเครื่องดูดิ โอ้สวยจัดเลย ว้าวทำไมคนเขาเก่งกันจังเลยวะอืมเฮ้ย อาร์ สามสิบห้า โคตรสวยอ่ะอืมสวยทุกคันแหละอุ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้มองไกลๆสวยจัดเลยเอ้าไม่ให้ดูเลยเหรอสวยจัดจ้าไหนขอลองซิ่งหน่อยดิขอลองขอลองซิ่งหน่อยขอลองเครื่องหน่อยอื เจ้าของรถขึ้นตามมาด้วยเลยนะครับหยอกเล่นเฉยๆครับไม่เอาไปไหนหรอกกุญแจผีก็ดีงี้แหละเนาะให้รถใครอ่ะ ใครจอดนิ่งๆอ่ะใครจอดนิ่งๆเสร็จผมแน่ บอกเลยเอ้า แล้วใครขับรถมาชนตรงนี้ มาสแตงของใครก็ไม่รู้มาแตงแรงจังวะ เฮ้ยทำไมมาแตงมันแรงจังอ่ะโอ้ย ชนรถตัวเองอีก เฮ้ยดูดิมาแตงโคตรแรงอ่ะ สี่หนึ่งสี่บ่นี่ อ๋อออกไปเลยขอขับเล่นหน่อยก็ไม่ได้แค่ตกใจแค่มันแรงแค่นี้เองถ้าผมทำท่าจะเอาไปจอดขายจะมีคนมาเปล่าวะจะมีใครมาบอ มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ยไม่น่ามีอ่ะมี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  มีสองคนเลยกำลังวิ่งมาใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้วิ่งมาผมใช่ไหมอันนี้ไม่ขายหรอกครับ <laughs> จะมีคนรอซื้ออืมเขานั่งจองรถเลยว่ะ นั่งจองรถเลยนะกลัวรถหายจัดอะคีนคีนเลยอะสามสี่คันเนี้ย อ๋ออ๋อนี่อะไรกันเนี่ยนี่ลายนี้มีอีกคันนึง ว้าวฮินาตะโอ้โหเอารถไปล้างหน่อยไหมเพื่อน เฮ้ยเฮียรถบัสโอ้ โอ้ ถึงว่าทำไมเขาคุมไม่ได้อู้แต่คันเร่งทีเดียวอ่ะเกินปุยมุ้ย โอ้ มึงเล่นกันไปได้ไงวะเนี่ยฮะถามหน่อยดิ กูแตะคันเร่งทีเดียวแบบโอ้โหความเร็วขึ้นเป็นล้านอ่ะไม่มีอะไรทำจัดเลยนะโคตรว่างอ่ะเออก็เนี่ยนอกจากมาคุยกับ ไม่ได้มาคุยดิ <laughs> มาเดินเล่นโง่ๆแบบนี้แหละไม่รู้จะทำอะไรครับว่างจัดเอ้ยลืมล็อกรถ แหมแต่อันนี้ไม่มีไง ไปสิครับรออะไรอ่ะ <laughs> เจ้าของรถบอกเอ้ยรถกูจะเอามาขายมึงอะไรมึงเนี่ย อาร์ สามห้าเป็นรถแบบโคตรนิยมเลยนะเนี่ย ผมเห็นผมเห็นรถสไลด์ว่ะ ผมอยากขึ้นรถสไลด์เหลือเกิน อยากขึ้นรถสไลด์เหลือเกิน ขอขึ้นได้ไหมผมต้องขึ้นไปเอาไอ้นี่ลงเอง นี่ ขออนุญาตขึ้นเลยละกัน <laughs> อืมรถไม่มีแรง <laughs> รถไม่มีแรง โอ้โห ไม่ใช่มันไม่มีแรงมันขึ้นไม่ได้มันติดอะไรสักอย่าง ฮึบโอเคได้แล้ว นี่ อะไรครับเนี่ย <laughs> เออ หาทำเด้อไปด้วย เขาเขาเขาขับไปได้ไหมขับไม่ได้ <laughs> ขับไม่ได้ รถหนักจัด <laughs> ขับไม่ได้จริงอ่ะ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงได้แล้ว นี่ไงรถขับได้แล้ว เอ้า ออกไปแล้วอ่ะ <laughs> ยังเล่นสนุกอยู่เลยอู้ไปเราจะไปซิ่งกัน หืมรถไม่แรงเอาซะเลย เออ รถใครไม่รู้มาตะลุยแล้วอืมนี่โหโชคเด้งดีจังอืมอืมโชคเด้งโคตรดีโชคเด้งโคตรดีมากโชคเขาดีมากเอออะไรกันครับเนี่ยวู้ <laughs> เอ้าหน้าจมดินไปแล้วอืมไม่เป็นไรฮึบนี่โอ้โห <laughs> จมทำไมล้อมันจมดินน่ะโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปในคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ